และสำหรับต่อไปนี้นะครับ เราจะมาเล่นการ์ด magic trick หรือว่ามายากลโดยใช้การ์ดที่ใช้ก็คือการ์ด UNO ความมหัศจรรย์ของการ์ด UNO นั้นก็คล้ายๆกับการเล่นเกี่ยวกับไพ่นะครับ เพราะว่าในการ์ด UNO จะมีตัวเลขมีสัญลักษณ์และสีสันซึ่งแยกออกไปด้วยกัน4สี ผมจะมีคำทำนายไว้ก่อนที่จะเริ่มแสดงคำทำนายจะถูกแยกออกมาวางไว้ด้านบนสุด ส่วนที่เหลือที่ถูกคละกันหมดทุกๆใบ จะถูกวางไว้ด้านล่าง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อผมกรีดไปอย่างนี้ เอาไพ่ที่ผมทำนายตอนแรกเสียบไปตรงไหนก็ได้ ให้ผู้ชมเสียบนะครับ สมมุติผมเสียบให้ เท่ากับว่าอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ ตัดแยกออกมาพลิกหงายกับคว่ำแล้วก็เกลี่ยออกมาช้าๆ จะเห็นว่าไพ่ถูกตัดแล้วก็เสียบพลิกให้หงายเห็นว่าเป็นคำทำนาย ผมจะเอาใบที่พลิกคว่ำใบแรก หลังจากที่เสียบหงายเอาไว้ แยกออกมา ซึ่งไพ่ใบนี้จะมีความพิเศษตรงที่มันจะมีความตรงกันกับใบที่คุณเห็นตอนแรกหรือไม่ลองเปิดดูได้ แบบนี้เลยนะครับ ความมหัศจรรย์ของมายากลกับไพ่การ์ดอูโน่ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะบอกเคล็ดลับแล้วนะครับ ในขั้นแรก เราจะต้องให้ผู้ชมสับก็ได้ สลับเองหรือกรีดเองก็ได้ แต่ที่สำคัญก็คือ เมื่อกรีดแล้วคลี่ไพ่ครึ่งวงกลมอย่างที่บอกนะครับ คลี่ไพ่ครึ่งวงกลม ตอนนี้ส่วนที่สำคัญก็คือ เมื่อไพ่หงายออกทุกใบ ไพ่ที่อยู่ใบบนสุดในขณะที่คว่ำนั่นก็คือใบนี้เห็นนะฮะไพ่ที่อยู่ใบบนสุดของที่คว่ำก็คือ 3 ให้จำเลข 3 เอาไว้นะครับ หยิบขึ้นมาทั้งสำรับไพ่คลี่ออกหาตำแหน่งสักใบหนึ่งใบ3หยิบออกมาแต่อย่าเพิ่งให้ผู้ชมเห็น วางเอาไว้ เท่ากับว่าตอนนี้ 3 ที่แอบดูใบแรกอยู่ด้านบนสุด ดูนะครับ ต่อไปนี้เป็นการเคลื่อนไหวของมายากลอาจจะต้องมีการฝึกฝนบ้าง 1 กรีด บอกให้อยู่ตรงไหนก็ได้หยุด เมื่อหยุดแล้วแยกออกมาจะเห็นว่ามีที่เสียบเอาไว้กองบนแล้วก็กองล่าง ใช้มือขวา จับ กองบน นะครับ ใช้มือขวาจับกองบนพลิก เนี่ยใช้มือขวาจับกองบนพลิกหงาย นะครับ เสร็จแล้ว พลิกอีกทีหนึ่งเป็นคว่ำ แล้วก็วางกองล่างทับไปข้างบน ดูอีกทีนะครับ กรีด ตัด พลิกหงาย กองบนพลิกหงาย จับไว้ พลิก รวมกับใบที่เสียบหงาย แล้วก็เอากองในมือซ้ายทับเฉยๆ เมื่อคลี่ออกมา บอกเน้นย้ำว่าเสียบเอาไว้เอง ใบที่อยู่ด้าน ที่เตรียมเอาไว้ มันก็จะตรงกับ เลขที่ได้เตรียมไว้นั่นเอง ผมจะทำแบบช้าๆอีกครั้งหนึ่ง ลัดขั้นตอนตรงที่ เราได้เตรียมคำทำนายเอาไว้เป็นเลข3ใบบนสุดที่ถูก เลือกเตรียมเอาไว้อยู่ด้านบน เสียบไปตรงไหนก็ได้ ดูนะครับ ตัดออกครึ่งหนึ่งเลย ออกทั้งหมดเนี่ยครึ่งหนึ่ง พลิกหงาย หนีบ พลิก คว่ำ ใบที่ทำนายก็จะ หงาย ใบที่อยู่ด้านบนสุดของกอง ก็จะอยู่ด้านล่างด้านนี้ ทับลงไปเฉยๆ เมื่อกางออก ก็เท่ากับว่า คำทำนายกับใบที่เตรียมไว้ ตรงกันแบบนี้ครับ เป็นความมหัศจรรย์ของการ์ดเกมนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้กับทั้ง มายากลไพ่และมายากล โดยใช้ UNO การ์ด ชอบกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับ ขอบคุณครับ